ครับผมช่างภาพมือสมัครเล่นนะครับ ช่างภาพตัวจริง ป้ายไปแล้วครับ
ไปลูกเจ๊กบ่เด้อ บอกนางพญาจะได้ยิบฮะ
โอ้ครับตอนนี้มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ บ่มีเนาะ
บ่มีเหรอ
ถ้าจะหลำอยู่ในใต้นะ ถ้ามองโลกในแง่ดีนะ เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวน้องเปอร์ไปแก้ไขปัญหาครับ
เสร็จภารกิจครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับ ตอนนี้ผมก็จะออกจากตรงนี้แล้วครับ